ก็ลงพื้นที่ให้ลงพื้นที่นะครับ เพื่อเตรียมการเลือกตั้งในปีหน้าต่อไป ปีนู้นต่อไปนะครับ แล้วแต่ว่ามันจะจบเมื่อไหร่
ดูตามไทม์ไลน์การแก้รัฐธรรมนูญและกฎหมายลูกที่หัวหน้าทีมกฎหมายพรรคพลังประชารัฐลำดับไว้ ทุกขั้นตอนจะสะเด็ดน้ำพร้อมรับการเลือกตั้งหลังเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า การเลือกตั้งระบบบัตร2ใบทุกคะแนนมีความหมายสำหรับนักเลือกตั้งเพราะนั่นหมายถึงจำนวนโควต้าของกลุ่มมุ้งต่างๆ กติกากำหนดให้สู้กันในระบบพรรคใหญ่ต้องไม่ลืมว่ารัฐบาลคสช.สวมเสื้อคลุมประชาธิปไตยสำเร็จได้ด้วยองคาพยพของแม่น้ำ5สาย มีตัวอย่างจากพรรคไทยรักไทยที่ใช้ระบบการเลือกตั้งแบบบัตร2ใบเหมือนกันดังนั้นกลยุทธ์แบ่งแยกและปกครองแม้ถูกประณามว่าเป็นแนวทางที่ต่ำช้าแต่หากแลกกับการได้มาและรักษาอำนาจก็ถือเป็นยุทธศาสตร์ที่ใครก็ประมาทไม่ได้ หากมีการยุบสภารัฐธรรมนูญมาตรา 97 กำหนดว่าจะต้องจัดให้มีการเลือกตั้งภายใน 60 วันแต่ต้องไม่เร็วกว่า 45 วันและมาตราเดียวกันยังกำหนดคุณสมบัติสสไว้ต้องสังกัดพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองเดียวเป็นเวลาไม่น้อยกว่า 30 วัน การลงพื้นที่พระนครศรีอยุธยาของหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐของพี่ใหญ่ซึ่งพรั่งพร้อมด้วยขุนพลคู่กายมีความหมายว่าพรรคพลังประชารัฐยังเดินหน้ามีเป้าหมายยึดกุมที่นั่งในสภาอีกวาระ การลงพื้นที่ซึ่งพรรคพลังประชารัฐได้สสเข้ามามากกว่าทุกภาคของนายกรัฐมนตรีก็ยิ่งทำให้การเลือกตั้งในปีหน้ามีความหมายเพราะอย่าลืมว่ายังมีกลุ่มบ้านใหญ่ร่วมอยู่ในก๊วนของพลเอกประยุทธ์
เราเคยได้ให้ข่าวไว้ว่าจะสร้างความมั่นคง เพื่อให้พรรคพลังประชารัฐเป็นสถาบันการเมืองที่มีความเข้มแข็งอย่างที่เคยคุยกันไว้นะครับ ซึ่งในเดือนพฤศจิกาก็จะมีการเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับ คือเลือกตั้งนายกอบตนะครับ ทั้ง 76 จังหวัด ดังนั้นสาระสำคัญในเวลานี้เราคงจะต้องให้ความสำคัญกับการเลือกตั้งท้องถิ่น ซึ่งถือว่าเป็นรากเหง้าของการเมืองนะครับ
ยุทธศาสตร์การเลือกตั้งที่น่าจับตานับจากนี้คือการเลือกตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่กำหนดไว้ปลายเดือนพฤศจิกา ที่ส่งคุณค่าต่อการเลือกตั้งครั้งใหม่ ยิ่งเมื่อพี่ใหญ่ให้สัญญาณว่ามีแต่ความตายที่จะทำให้สามปอสิ้นเยื่อใยต่อกันยิ่งมองเห็นถึงความสำคัญในการเลือกตั้งครั้งหน้า พรรคพลังประชารัฐถูกมองว่าไม่มีความแตกต่างจากพรรคสามัคคีธรรมขึ้นรูปก่อร่างด้วยการกวาดต้อนนักการเมืองจากทั่วสารทิศ จะแตกต่างกันก็ตรงที่พรรคสามัคคีธรรมถูกมองเป็นพรรคเฉพาะกิจมีเป้าหมายรักษาอำนาจคณะรัฐประหารในระยะสั้น ส่วนพรรคพลังประชารัฐนั้นมีเป้าหมายสืบทอดอำนาจในระยะยาว